วันนี้ป้าออมาแหล่งมังคุดคัดนะคะ เดี๋ยวมาดูมังคุดคัดนี่มังคุดคัดเมืองนครนะ ค่ะนี่คือวิธีงัดมังคุดนะคะ หรือภาษากลางเรียกว่า งัดมังคุดภาษาใต้เราเรียกว่าคัดมังคุดหรือมังคุดคัดนะคะ วิธีการทำของพี่เขา แช่น้ำนานไหมคะนี่
มาเดี๋ยวก็เซ็ตนี่เรียกใกล้ได้เลย
อ๋อตรงนี้ก็แช่แป๊บเดียวแค่ตัดหัวแช่นั้นนะตอนตัดหัวก็แช่น้ำเกลือนะ
ก็ล้างมันก็ล้างยางนี่ล้างยางเสร็จเดี๋ยวนี้
อ๋อแค่ล้างยางซึ่งซึ่งใส่เกลือหมากไหมคะ
กัด นั่นใกล้ได้กินได้เลย ไม่มากันทำ
คำนึงแล้วพอเค็มมันนะ อืมพอให้มันออกยาง ค่ะ นี่คือขาวสะอาดจากธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เนี่ย อย่าเข้าใจผิดว่าไปแช่อะไรไม่ใช่เหมือนของจีนนะคะ ของแท้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ
ไปบางคนแรงคือไม่ใช่มาแล้วกัน
อ่าแล่งเพอฉายไม่รู้เรื่องค่ะ ไม่รู้เรื่องค่ะ
เรื่องมาที่ก็ก็แก่เจอพอแรงนะ
ใช้ใช้ทำนี่น้ำเกลือธรรมดานะคะ ไม่ได้น้ำอะไรเลยนะคะ บริสุทธิ์ค่ะป้าออรับประกันนะคะ